เลมอนร้อนไหมช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยแล้วขนหนาๆเนี่ยร้อนไหมลูกร้อนครับแม่ปูเป้ ใช่ไหมเนี่ยดูสิขนหนาขนาดเนี้ย ร้อนนี้ลองตัดขนกันแล้วแม่สงสารน่ะเดี๋ยวไปดูเลมี่สิเลมี่เลมี่โอ้ดูขนตรงคออย่างสวยไหนร้อนไหมลูก แล้วดูขนเลมี่ก็สวยมากขนเงาเงาแผงคอสวยๆอ่ะแต่มันทำให้ร้อนใช่ไหมเลมี่ร้อนมากค่ะแม่ปูเป้ นั่นไงร้อนใช่ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวแม่ปูเป้ตัดขนให้ดีกว่า วันนี้นะคะแม่จะมาตัดขนหมานะเพราะว่าอากาศร้อนมากไม่ไหวแล้วนะแม่เป็นห่วงถ้าเกิดหมาร้อนเกินไปนะคะเขาอาจจะ heat stroke ตายได้เลยนะคะทีนี้เพื่อความปลอดภัยของหมาเรานะแม่ตัดขนให้สั้นๆดีกว่าเขาจะได้สบายตัวหน่อยนะคะแม่พยายามโทรไปถามมา3ร้านแล้วเนี่ยไม่มีใครรับตัดหมาใหญ่เลยมี2ร้านไม่รับตัดหมาใหญ่อีกร้านหนึ่งคิดค่าตัดตัวละ 2,500 บาทแม่ก็เลยโห 2,500 เลยอะคือถ้าเทียบกับหมาตัวอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ตัด600 700อะไรอย่างงี้เนาะพอเป็นของแม่ตัวละ 2,500 2ตัวคือ 5,000 ครึ่งหมื่นนะคะแม่ก็เลยตัดเองเหมือนปีที่แล้วที่เราตัดนะวันนี้คนที่จะช่วยแม่นะคะคือพี่มันนี่ สวัสดีค่ะคุณครูฝึกเลมอนและเลมี่นะคะ เลมอนและเลมี่รักมากรักมากกว่าแม่อีกมาดูอุปกรณ์กันนะคะแม่ไม่มีอุปกรณ์เลยเลยมีเก้าอี้2ตัวนั่งกับพี่มันนี่คนละตัวนะคะแล้วก็มีแปรงมีกรรไกรใหญ่มีกรรไกรเล็กนะเดี๋ยวตัดตามซอกนิ้วนะคะแล้วก็มีกระบอกฉีดน้ำ หน้ากากเพราะว่าเดี๋ยวขนฟุ้งๆแม่แพ้แน่นอนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มตัดกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเลมอนจะกลายเป็นลาบราดอร์แล้วจากที่เป็นโกลเด้นนะพอนานๆไปหลายๆเดือนอะพอเข้าหน้าหนาวขนก็จะฟูสวยพอดีพอฟูสวยเข้าหน้าร้อนก็จะตัดสั้นอีกสารดูสิคะดูหูขนแบบเต็มปิดหูไปหมดน่ะแล้วร้อนขนาดนี้มันไม่ไหวเนาะลูก นี่เมื่อวานนะคะแม่เพิ่งจะตัดผมให้เฌอแตมวันนี้มาตัดขนให้มอนมี่นะลูก เริ่มจากแผงคอกันก่อนเนี่ยอย่างกับสิงโตเนี่ยปีที่แล้วเราก็ตัดกันนะคะแล้วฝีมือแม่ปีที่แล้วก็คือหมาก็ขนแหว่งๆทั้งตัวเลมอนนี่พอฝึกกับพี่มันนี่นะคะฝึกมาเราฝึกกันเป็นปีแล้วเนาะน้องมันนี่เนาะ
ใช่ค่ะถึง
คือเป็นหมาที่เรียบร้อยขึ้นเยอะมากค่ะพูดรู้เรื่องนั่งเรียบร้อย ใครสนใจนะคะเดี๋ยวแม่ให้เพจพี่มันนี่ไว้ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ฝึกอะค่ะป่านนี้ก็โจรหัวพี่เราเนี่ย แย่เลยอะทุกปีอะไม่มีใครรับตัด ทำไงอะหรือแม่ควรจะไปเรียนตัดขนหมาจริงจัง ขอดูหน้าหน่อย ตอนนี้นะคะ แม่ตัดเคราเขาไปหมดแล้วนะตรงแถวนี้นะคะ นี่หายหมดแล้ว แล้วก็ขนตามขานะคะ ออกไปเยอะเลย แต่ว่าตรงนี้มาถึงหางแล้ว เมื่อกี้เราตัดขนแถวแถวต้นขาหลังนะแถวก้นออกไปนะคะ ดูหางสิเป็นพวงหนาอวบอุยเสียได้ นี่หางเลมอนนะคะ เหมือนพวงหางกระรอกเลยอะใหญ่ๆอ้วนๆ สวยงาม เดี๋ยวแม่จะตัดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะยาวใหม่นะคะ ตอนนี้เอาความสบายไว้ก่อนความสวย มาตัดหางกันต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หางเลมอน กลายเป็นหมาหางเรียวสวยไปแล้วนี่ อันนี้คือขนเฉพาะหาง ตอนนี้เลมอนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ขนสั้นๆน่าจะเย็นสบายตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เลมอนไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเรามาตัดเลมี่กันต่อ ค่ะมาดูความสวยของเลมี่ นี่ตอนนี้อายุประมาณ2 ขวบกว่าสวยสุดๆไปเลย แผงคอเนี่ยเลมี่โชว์แผงคอ นี่ เรามาดูหางเนี่ยดูหางเลมี่สิลูกทำไมอ่ะทำไมไม่ให้ดูอ่ะขอมืออีกข้างหนึ่ง นี่ฉลาดที่สุดนะคะ เป็นคนสวยที่ฉลาดด้วยนะ หางเลมี่พอๆกันนะคะ ก็จะฟูๆอวบๆแบบนี้นะคะ ที่เดี๋ยวเราจะต้องตัดออกไปเลย มาเลมี่มาเจอฝีมือแม่ปูเป้บาร์เบอร์ นี่เลมี่นอนตั้งท่าให้แม่ตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะเริ่มตัดแล้ว อ่ะนอนนอนก็ได้ลูก ขนของโกลเด้นอ่ะจะเป็นขนละเอียด3 ชั้นนะ <laughs> 3 ชั้นเลยก็เลยจะหนาเป็นพิเศษนะ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็เก็บแผงแขนแล้วก็ไปปิดท้ายที่ก้นของเลมี่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ตอนนี้นะคะเลมี่ขนสั้นสบายตัวแล้ว แม่เอาหนาๆตรงนี้ออกไปแล้วนะคะ แล้วมาดูหาง หางเลมี่กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว เดี๋ยวช่วงปลายปีหน้าหนาวนะ เราค่อยมาขนฟูสวยกันใหม่นะคะ ช่วงนี้เราก็ขนสบายตัวแบบนี้ก่อนดูนี่ทุกคนดู นี่คือขนของเลมอนและเลมี่ทั้งหมดนะที่แม่ตัดออกไปนะคะ เราไปดูเลมอนกันตอนนี้ พี่มันนี่เป่าขนให้เลมอนนะคะ ป่านนี้หล่อแล้วเนี่ย ให้ดูเลมอนสิเลมอนเป็นยังไงบ้าง ถึงจะขนสั้นก็ยังหล่ออยู่เลย เลมอน สบายตัวขึ้นไหม สบายมากครับ แม่ปูเป้ แม่ตัดเก่งไหม เดี๋ยวปีหน้าตัดกันใหม่นะช่วงหน้าร้อน ได้เลยครับ แม่ปูเป้ ขอบคุณครับ โหหมาแม่มารยาทดี ขอบคุณพี่มันนี่ด้วยนะคะ ที่วันนี้มาช่วยนะคะอ๋อนี่ฉีดน้ำหอมนะคะ มีการฉีดน้ำหอมด้วย อันนี้เป็นสเปรย์อะไรเหรอคะน้องมันนี่
เป็นน้ำหอมครับ
เป็นน้ำหอม
ก็ ถนอมขน
น้ำหอมถนอมขนโห ทั้งหอมทั้งหล่อเลยนะ โอ้ยเขินหมดเลยครับแม่ปูเป้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ barber สองน้องหมานะคะโดเรมอนกับโดเรมี่ของแม่ในช่วงหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเขาขนยาวสวยๆกันตอนช่วงหน้าหนาวนะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะแล้วแม่จะมาทำให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้แม่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ